คุณตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกไม่สดชื่น แม้ว่าจะนอนครบ 7-8 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่าปัญหาได้ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณการนอน แต่อยู่ที่คุณภาพและนิสัยการนอนที่ผิดๆของคุณครับ การนอนที่ดีคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด ทั้งด้านสุขภาพ ประสิทธิภาพการทำงาน และการเงิน แต่ 5 นิสัยการนอนที่ผมจะเปิดเผยนี้กำลังทำลายการลงทุนนั้นอย่างเงียบๆครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 ข้อการเงินฉลาดเกษียณนะครับ เรามักจะให้ความสำคัญกับอาหารและการออกกำลังกาย แต่กลับมองข้ามสุขอนามัยในการนอน sleep hygiene ไปอย่างสิ้นเชิง การนอนที่ไม่มีคุณภาพ คือต้นทุนแฝงที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ตัดสินใจผิดพลาด และเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 นิสัยการนอนที่ทำร้ายสุขภาพเงียบ ๆ ที่หลายคนทำเป็นประจำ เพื่อให้คุณตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น และเริ่มแก้ไขนิสัยเหล่านั้น เพื่อสุขภาพและการเงินที่ดีขึ้นครับ นิสัยที่ 1 นาฬิกาชีวิต 1. เวลานอนและตื่นที่ไม่คงที่ โดยเฉพาะช่วงวันหยุด นิสัยที่เรียกว่า Social Jet Lag หรือการเปลี่ยนเวลานอนอย่างรุนแรงในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ คือตัวทำลายนาฬิกาชีวิตที่ร้ายกาจที่สุดครับ ผลกระทบที่ทำลายสุขภาพ การเปลี่ยนเวลานอนไปมา จะทำให้นาฬิกาชีวภาพ Circadian Rhythm ของร่างกายปั่นป่วน ส่งผลให้ฮอร์โมนต่างๆทำงานผิดปกติ เช่น ฮอร์โมนคอร์ติซอล ความเครียด และอินซูลิน สิ่งนี้นำไปสู่ภาวะอารมณ์แปรปรวน ประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงอย่างมากในวันจันทร์ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเมตาบอลิซึม ระบบเผาผลาญ สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้กำหนดเวลานอนและตื่นที่เคร่งครัด แม้ในวันหยุด ความแตกต่างไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมง การรักษาวินัยการนอน คือการรักษาประสิทธิภาพในการทำเงินของคุณครับ นิสัยที่ 2 แสงสีฟ้า 2. ใช้โทรศัพท์หรือดูจอก่อนนอนจนนาทีสุดท้าย การไถโซเชียลมีเดีย การดู Netflix หรือการตอบอีเมลบนเตียงนอน คือยาพิษที่ทำลายคุณภาพการนอนของคุณโดยตรงครับ ผลกระทบที่ทำลายสุขภาพ แสงสีฟ้าจากหน้าจอจะยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้คุณหลับลึก เมื่อเมลาโทนินถูกยับยั้ง คุณจะใช้เวลาในการหลับนานขึ้น และช่วงหลับลึก Deep Sleep ซึ่งสำคัญต่อการฟื้นฟูร่างกาย และสมองจะลดลง สมองที่ไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คือสาเหตุของการตัดสินใจทางการเงินที่ผิดพลาดในวันรุ่งขึ้น สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด กำหนดเขตปลอดหน้าจออย่างน้อย 30-60 นาทีก่อนเข้านอน ให้หันไปอ่านหนังสือกระดาษ ฟังเพลงเบาๆ หรือฝึกสมาธิ เพื่อให้สมองได้เตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริงครับ นิสัยที่ 3 เตียงทำงาน 3. ใช้เตียงนอนสำหรับทำงาน กิน หรือดูหนัง เมื่อคุณนำกิจกรรมอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การนอน หรือเรื่องบนเตียง เข้ามาทำบนที่นอน นั่นคือการทำลายความสัมพันธ์ ระหว่างเตียงกับการนอนหลับครับ ผลกระทบที่ทำลายสุขภาพ เมื่อสมองรับรู้ว่าเตียงคือสถานที่สำหรับความตื่นตัว เช่นการทำงานหรือความเครียด คุณจะเริ่มมีภาวะนอนไม่หลับเรื้อรัง insomnia เพราะคุณจะรู้สึกว่าเตียงไม่ได้เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนอีกต่อไป การนอนไม่หลับคือต้นเหตุของความเหนื่อยล้าทางร่างกายและจิตใจ ที่ทำให้คุณภาพชีวิตและสุขภาพโดยรวมแย่ลงอย่างรุนแรง สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้ใช้เตียงสำหรับการนอนเท่านั้น ถ้านอนไม่หลับเกิน 20 นาที ให้ลุกออกจากเตียง ไปทำกิจกรรมผ่อนคลายเบาๆ แล้วค่อยกลับมานอนเมื่อรู้สึกง่วง เป็นการฝึกสมองให้รู้ว่า เตียงเท่ากับการพักผ่อนครับ นิสัยที่ 4 กาแฟหลังบ่าย 4. ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลังช่วงเที่ยงหรือบ่ายต้นๆ คุณอาจคิดว่ากาแฟจะหมดฤทธิ์ไปแล้วก่อนถึงเวลานอน แต่ครึ่งชีวิต half life ของคาเฟอีนนั้นยาวนานกว่าที่คุณคิดมากครับ ผลกระทบที่ทำลายสุขภาพ คาเฟอีนมีครึ่งชีวิตประมาณ 5-6 ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณดื่มกาแฟตอนบ่าย 2 โมง คาเฟอีนกว่า 25%ยังคงอยู่ในระบบของคุณตอน 2 ทุ่ม แม้คุณจะหลับได้ แต่คุณภาพการนอนจะตื้นเขินลงอย่างเห็นได้ชัด คุณจะขาดช่วงหลับลึก Deep Sleep ที่ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายและซ่อมแซมเซลล์ การขาดช่วงหลับลึกนี้จะทำให้คุณตื่นมาอย่างไม่เต็มอิ่ม และรู้สึกว่านอนไม่พออยู่ดี สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด กำหนดเวลาจำกัดคาเฟอีนที่แน่นอน เช่น ห้ามดื่มหลังบ่าย3โมง และเปลี่ยนไปดื่มชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนในช่วงบ่าย นี่คือการลงทุนในการนอนที่คุ้มค่าที่สุดครับ นิสัยที่ 5 5. ละเลยเสียงรบกวนและอุณหภูมิในห้องนอน หลายคนมองว่าแค่นอนได้ก็พอ แต่สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมกำลังรบกวนการนอนหลับลึกของคุณตลอดคืนครับ ผลกระทบที่ทำลายสุขภาพ แม้คุณจะไม่ได้ตื่นขึ้นมา แต่สมองของคุณก็ยังคงรับรู้เสียงรบกวนและอุณหภูมิที่สูงเกินไป สิ่งนี้จะทำให้วงจรการนอนหลับถูกขัดจังหวะเล็กน้อยตลอดเวลา ทำให้สมองไม่สามารถเข้าสู่ช่วง REM Rapid Eye Movement ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงเรมนี้สำคัญต่อการจัดระเบียบความจำและการเรียนรู้ การขาดมันจะส่งผลต่อความจำ ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณอย่างร้ายแรง สิ่งที่ควรทำอย่างชาญฉลาด ให้ลงทุนในสภาพแวดล้อมการนอน เช่น ผ้าม่านทึบแสง ที่อุดหู ear plugs หรือเครื่องสร้างเสียงสีขาว white noise machine และรักษาระดับอุณหภูมิห้องให้เย็นสบาย ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส การลงทุนในอุปกรณ์เหล่านี้ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นประสิทธิภาพในวันทำงานครับ การนอนที่มีคุณภาพไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่คือเสาหลักของสุขภาพที่ดี และประสิทธิภาพในการทำเงินครับ การแก้ไขนิสัยเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะส่งผลดีต่อสุขภาพและการเงินของคุณในระยะยาวอย่างมหาศาล เมื่อคุณรักษาวินัยการนอน เมื่อคุณลบแสงสีฟ้าก่อนนอน และเมื่อคุณลงทุนในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ คุณก็จะได้รับพลังงานสูงสุด และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับ ขอให้คุณนำ 5 ข้อคิดนี้ไปตรวจสอบและปรับปรุงสุขอนามัยในการนอนของคุณตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วมานอนหลับอย่างมีคุณภาพเพื่อชีวิตที่มั่งคั่งกันครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 นิสัยการนอนที่ทำลายสุขภาพเงียบๆ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ 1. เวลานอนและตื่นที่ไม่คงที่ โดยเฉพาะช่วงวันหยุด 2. ใช้โทรศัพท์หรือดูจอก่อนนอนจนนาทีสุดท้าย 3. ใช้เตียงนอนสำหรับทำงาน กินหรือดูหนัง 4. ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลังช่วงเที่ยงหรือบ่ายต้นๆ 5. ละเลยเสียงรบกวนและอุณหภูมิในห้องนอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ